วันนี้เราไปซื้อ Slime กันไหม ดีเลยดีเลย เอามือถือไปด้วย <laughs> ดี เดี๋ยวเราจะมา warp กันเลยนะสามสาว เอ้ยสี่สาว ไป 3 2 1 เย้พวกเราถึงแล้ว นั่น Slime ไง นี่ไง เอ๊ะ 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 อะไรเหรอคะ เธอแอบเอา Slime ไปของฉัน นั่น Slime ของฉันเอาไป เดี๋ยวโดนตำรวจจับ เดี๋ยวฉันจะแจ้งเลย เอามือถือมาฮะ อ่ะ ฉันไม่ชอบ โอ๊ย ช่วยด้วยค่ะตำรวจมาจับอ่ะ นั่นไม่โทรแล้ว เอาคืนฉันมา ได้ค่ะ แค่นั้นแหละ แต่ว่าที่นี่คือร้านขาย Slime นี่คะ ก็เลยต้องเอา Slime สิคะ โอ้ย Slime มันอยู่ตรงนู้น เด็กเอ้ย โอ้ย โอ้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ ตรงนู้น ตรงนู้น เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ เออ แค่นั้น โอ้ ขอโทษค่ะเฮ้ย ตรงนู้น ตรงนู้น ว้าว Slime เต็มเลย ใช่ Slime เยอะมาก ว้าว Slime มันเยอะมากสุดๆเลย ว้าว ไปเอา Slime กันไหม อู้สีเขียวฉันอยากได้นะ เธออย่ามาแปะตรงหัวนะเผื่อมีสารเคมี สารเคมีอะไร Slime อะ เอาเหรอ มีสารเคมีด้วยเหรอ มันก็แค่ Slime นี่ มีสารเคมีเพราะมันทำมาจากกาว แล้วทำไมพวกเราต้องมาซื้อด้วยล่ะ แค่ซื้อมาเล่นเปล่าๆ แต่เล่นเยอะก็ไม่ดีเหมือนกัน เอาเหรอ ก็ใช่อะสิ แต่ก็เล่นได้แหละ แต่ว่าไม่ต้องเล่นทุกวันหรือว่าเล่นบ่อยๆ เดี๋ยวป่วย เพราะมันมีสารเคมีนะ แล้วทำไมเธอถึงเล่นนะ เธอบอกตัวเองก่อน อะไร ฉันก็แค่เล่นนิดๆหน่อยๆ ปกติฉันเห็นแต่พวกเธอเล่นกันเยอะเลย อ้าว ใช่ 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 เฮ้ยยอมรับมาแหละ พวกเธอมาพูดเสียงดังอะไรมาร้านฉันเนี่ย พูดเบาๆหน่อยได้ไหม เฮ้ย เบาๆหนวกหูเฮ้ย ฉันจะเล่น Slime เฮ้ย มาเล่นกัน เธอซื้อมาอันหนึ่งนะ ฉันซื้อนี้แหละ เดี๋ยวฉันเลือกก่อน อันนี้ดีกว่า เธออะเล่นให้มันดีๆนะ โอเค อย่าเล่นทุกวันหรือว่าอย่าเล่นเยอะมาก โอเค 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 เราคิดว่าเรารีบซื้อเรารีบกลับไปดีกว่า โอเค ฉันเลือกอันนี้ดีกว่า ชมพู นั้นฉันเลือกสีเขียว ไม่เอาดีกว่า ฉันเลือกเรนโบว์ อ่ะ อี Slime มมันติดหัวฉันโล่งใจ โอ้โหเธออย่ามาโปะหน้าตัวเองสิ ฉันขอโทษฉันเอาสีเขียว ไป กลับบ้านกัน 3 2 โอ๊ยอย่าลืมจ่ายตังค์ เอ๊ะเมื่อกี้เธอไม่จ่ายตังค์เหรอ ขอโทษค่ะเดี๋ยวแจ้งตำรวจนะมาจ่ายตังค์เร็ว โอเคค่ะ โอเคค่ะจ่ายตังค์แล้วค่ะ โอเคไปได้ ช่วยดู อุ๊ยลืมไปลืมพกมอน พี่ขาอะไรเหรอจ๊ะ เดี๋ยวหนูเอาโอนเงินผ่านมือถือให้พี่นะคะ โอ้ย มือถือก็ลืมไว้ที่บ้านเหมือนกันนั่นเดี๋ยวฉันไปรีบเอาเลยนะฉันไปก่อน ก็ได้ค่ะ มาแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวไปโอนให้นะคะ โอเคเดี๋ยวฉันขอนั่งไปตรงนี้นะ โอเคค่ะเดี๋ยวทำมาค่ะอุ้ย โอเค โอเคโอนให้แล้วค่ะ ขอบใจนะจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ ขอบใจ ไป ไปกลับบ้านกัน 3 2 1 <laughs> สนุกจัง Slime ใช่มันสนุกมากมาก Drive Drive โอเค <sighs> บ๊ายบายค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะอย่าเล่น Slime เยอะนะคะเพราะมันไม่ดีมีสารเคมีมาจากกาวค่ะ เล่นได้นะคะแต่ว่าเล่นนิดนึงค่ะอย่าเล่นเยอะ หรือว่าถ้าใครเล่นแล้วล้างมือด้วย <laughs> ฟอกสบู่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะถ้าใครเคยเล่น Slime แล้วหรือว่า ใครเคยเล่น Slime แล้วหรือว่าใครเคยมี Slime สีเรนโบว์ แล้วก็ในโตก้านะคะใครเคยเจอ Slime แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะในเกมนี้นะคะบาย